วันนี้เป็นการไก่เกลีย่ยวันนี้เนี่ยผมอยากจะให้การไก่เกลีย่ยวันเนี่ยให้รู้รู้ดำรู้แดง<ป>รู้ขาวรู้ขาวรู้ดำว่าว่าว่า,วา,วาจะเอากันยังไงเพราะว่าทั้งไม้กับทั้งซาร่าเขาก็เป็นพ่อแม่ของแม็กซ์เวลแล้วตอนนี้วันนี้เนี่ยเรามาเรามาคุยเรื่องมาคุยเรื่องของแม็กซ์เวลว่าเขาจะรับผิดชอบกันยังไง <arrow. S 2> วันนี้น้องแม็กซ์เวลตอนนี้เนี่ยเขาก็เรียนอยู่ที่นานาชาติที่ภูเก็ต ก็ต้องถามว่าขนาดนี้ตากกบยายกับคุณแม่เป็นคนส่งเสียเลี้ยงดูทั้งหมดคุณพ่อจะรับผิดชอบยังไงถ้าไม่รับผิดชอบก็ไม่เป็นไรครับนะครับเพราะว่าผมเองก็เป็นพ่อคนเหมือนกันนะครับทนายกิ่งนี่ก็ลูกสาวผมนะครับใกาเวลาลูกเรียนเนี่ยมันก็จําเป็นอะต้องใช้จ่ายในการเรียนการศึกษาการเพิ่มทักษะการต่างๆเยอะแยะไปหมดลูกของเรียนเนี่ยวนงแม่เจเยนโรียนรัฐบาลเรียนจากบดินเดชาหรือเรียนที่จุฬาลุงกรมาอะไรก็ใช้เงินเยอะ ไม่ได้ใช้เงินน้อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็วันนี้เนี่ยผมในฐานะที่เป็นพ่อหนึ่งแล้วก็คดีนี้เนี่ยซาร่าก็น้องซาร่าก็ดนําเรื่องที่มาปรึกษาผมมาแต่ต้นแล้วแล้วผมก็ให้ทนายกิ่งเนี่ยเป็นคนดูแลเสร็จแล้วเนี่ยวันนี้ก็จะมามาถามความรู้สึกของคุณพ่อครับว่าคุณพ่อจะดูแลลูกยังไงวันนี้นะครับอย่างครั้งที่แล้วที่ไก่เก่งกับไปแล้วที่ยี่คือไก่เก่งเนี่ยครั้งสุดท้ายที่ผมได้รับรายงานนี่นะครับใบเขาบอกว่าตอนนี้เขาอยู่ในฐานะที่ลาบากมากเขาไม่ ไม่สะดวกอะไรเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาใช้จ like, ่ายอยากกินข้าวเนี่ยเขากับเพื่อนเนี่ยตัวเขาเองกินข้าวใช้จ่ายเดือนนึงก็แค่หมื่นห้าเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกก็ควรจะใช้แค่เดือนละห้าพันก็พอกินอาหารเนี่ยอาหารมันหนึ่งมื้อจ้าละสามสิบบาทสามมื้อว่าแค่เก้าสิบบาทอันนี้คือคราวที่แล้วเหรอคราวชื่อแล้วคราวที่แล้วใช้แค่เดือนละห้าพันก็พอแล้วก็ออกกันคนละครึ่งพ่อกับแม่คนละครึ่งคนละสองพันห้า แล้วก็ค่าเรียนเนี่ยคุณยังให้ลูกเรียนกินเตอร์คุณจะเรียนเท่าไหร่ค่าการศึกษาเท่าไหร่ก็เรื่องของคุณไม่เป็นไรผมช่วยสามือมันไหวไหมครับถ้าคุณไม่เนี่ยซึ่งเป็นดารามีชื่อเสียงแล้วเสนอข้อเสนอแบบนี้มันไหวไหมครับเออคงไม่ไหวนะครับออวนบันนี้เนี่ยผมก็เลยต้องมาพบกับคุณไม้ให้ชัดๆแสดงว่า,ว,าวันนี้ก็เป็นในกรณีเรื่องค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับไม่แค่อย่างก็ตอนนี้คืออย่างนี้คนเป็นพ่อแม่ลูกนี่นะพ่อแม่ลูกเนี่ยตามกฎหมาย มีหน้าที่ต้องอุปการะเลี้ยงดูซึ่งกันและกันวันนี้พ่อกับแม่เนี่ยต้องคุยกันละว่าคุณจะอุปการะเลี้ยงดูลูกให้การสาลูกกันอย่างไรแต่ถ้าคุณจะไม่คุยกันก็ไม่ว่านะครับไปว่าคุณก็จะตกลงเรื่องอํานาจปกครองเรื่องการใช้เป็นบินาโดยชอบโดยถูกหรายก็ไม่ว่าอันนี้หรือคุณจะไปว่าความภาในศาลสู้กันเลยว่าคนเป็นพ่อมแม่คุณคุณจะรับผิดชอบกันยังไง ไม่เป็นไรที่ได้ไข่เกี๊ยวไม่ได้ไม่เป็นไรครับยางวันนี้ที่ทางเป็นยังไงครับมันจะดีขึ้นไหมครับหรือว่ามันก็ยังไม่รู้ยังไม่รู้ว่าคนเป็นพ่อแบบความรู้สึกของมันแบบไหนก่อนถ้าแบกวามถ้าตากับซาร่ามีปัญหาแหระผมพร้อมอยู่แล้วแหละพ่อตอนที่ตอนเงียบพ่อคุณตาคุณยายคุณแม่ก็คือพ่อแม่ของซาร่ากับซาร่าเขาดูแลลูกอยู่แล้วอุปการะเลี้ยงดูอยู่แล้วให้การศึกษาอยู่แล้วไม่มีปัญหา ทางนี้ไม่มีปัญหาพร้อมทุกอย่างขอโทษนะคะพอดีทางศาลโทรตามแล้วไม่ครับไม่ครับสุดท้ายนะครับเดีรามาด้วยทำไมจะก่อนยื่นเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าวันนี้จะใช้เวลาการไก่เกี๊ยให้แค่ประมาณสักเอาแคค่่รึงวัันครบอที่แล้วไก่เกี๊ยกันแปดชั่วโมงครับคือไก่เกี๊ยวตั้แต่ชั่วจนสุดท้ายเนี่ยสุดท้ายที่ผมได้รับรายงานนะครับว่าทางสารบอกโหคุณสองพันห้าร้อจนน้อยเกินไปเนาะเยี่ยมครับ ถ้า,าอาจารย์ครับอาจารย์ครับถ้าทำไมจะขอถอนความเป็นเซนรับรองบุตรทางเราว่าอย่างไงครับตามสะดวกก็คือไม่คานลตามสะดวกเลยตามสะดวกไม่เป็นไรเลยเพราะว่าความเป็นพ่อความเป็นพ่อเนี่ยความผูกพันระหว่างพ่อลูกกับคุณจะเอาอยัางไงแบบมันเป็นเป็นเป็นลูกเขานะไม่ลูกผมแต่ลูกผมผม <ๆ S 1> ว่าเราผิดชอบ